กฐินมาแล้วจ้า รีบเข้ามา คนโบราณถวายทานครั้งใดเวลาถวายใจใสสุขใจทั้งสามการทั้งก่อนหลังขณะทำบุญช่างเหมาะสมทำใจใสสูงส่งยังกะวงพระจันทร์ นั่นคือสิ่งที่นักสร้างบารมีใจใสทำความดีมาสร้างบุญกฐินกัน เชิญมา เชิญมา เชิญมาสร้างบุญนะคนดี เอาเชิญมา คนดี เชิญมาสร้างบุญกฐินสามัคคี บุญครั้งนี้จะยิ่งรวยรวยยิ่งบุญสร้างทุกสิ่งสู้ทุกภัยทั่วละแห่งแจ้งข่าวบุญไม่หมดเรี่ยวหมดแรงด้วยจิตสดใสสิ้นระแวงแล้วแห้งมีแห้งมา บุญไม่มีประมาณ กฐินมหา
ของข้าพเจ้า ผมก็รอให้ เจ้าภาพพระเรขึ้นมาก่อน ไหน ไหน ในพิธีถวายกฐินเสร็จแล้ว499 บาทมาเอาเลย พี่อุ่นฉลอง ตรงไม้ผา ตรงจระเข้ แล้วก็ พวงปลาตะเพียน หากว่าท่านใด อยากได้ เอาเรียนเชิญ ประธานในพิธีนะครับตัวแทนของคุณแม่อนง พงระเบียบจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ที่โต๊ะหมู่บูชา
กรรมการที่ว่างๆไหนขึ้นมาพูดคุยปานอยู่ไหนมาอยู่ทางนี้มาช่วย พิธีกรหน่อยดิอยู่สองคนไม่ผ่านหรอกวันนี้
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเล นะนิพุติยันติตัตมาติรังวิโสทะเย
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังพันเต สะปริวารัง กะฐินะจีวรทุสัง สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สะปริวารัง กะฐินะทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคเหตวาจา อิมินาทุเสนะ กะฐินัง อัคระตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย และเมื่อรับแล้ว จงกรานกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
เจ้าภาพร่วมไปอื่นเดี๋ยวเราก็หนึ่งนะครับรอก่อนเดี๋ยวทำพิธีก็รอก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม มาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณแม่อนงพงระเบียบ พร้อมด้วยลูกหลาน และญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพผ้าไตรกฐินร่วม เป็นผู้ที่ มีจิตศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันน้อมนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษา ถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แล ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ เลื่อนลอยมาโดยนักทางอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำกฐินทานกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำอรรถกถาจารย์ผู้รู้ พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบไปด้วยศีลสุตตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการ มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้น จึงเป็นผู้สมควรที่ จะกระทำกฐินทานกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมใจกันอนุญาต ให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระครูพิพัฒน์ศาสนกิจจาธร เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐินทานกิจได้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควร จงให้ทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุขึ้นพร้อมกันเถิด
6ท่านจัดถูกจัดด้วย6ท่านถวายเลยยกขึ้นถวายเลยครับ มาถวายแล้วถอยออกมาเลยเดี๋ยวผมจะได้ถวายว่าเข้าเราทยอยเข้าเลยครับเดินมาเลยครับเดินเข้าเลยตั้งแต่ต้นเลย
วางบนพานแม่ฟ้าแล้วยกพานให้พระด้วยช่วยดูด้วย ยกพานให้พระ
แล้วก็ไปเลยเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ทยอยเข้าเลยครับเมื่อถวายแล้วกลับไปนั่งที่เดิม
เดินไปเลยค่ะ
แล้วชุดใหม่เข้ามา 6ขอความกรุณา
แถวไปเลยค่ะ
นะครับเมื่อมาถึง
ถวายเลยจ้ะ
พระแล้วฟ้าอยู่วางบนพานด้านฟ้าแล้วถวายพระสงฆ์เลยแล้วก็เดินออกมานั่งที่เดิมด้วย
ยกพานถวาย
เจ้าหน้าที่คอยดูแลด้วย
โอเค
ครั้งละ6ท่าน วางบนพานแว่นฟ้าแล้วก็
โอเคแล้วก็ออกค่ะถวายแล้วก็ออกได้เลยค่ะ
ถวายแล้วกลับไปนั่งที่เดิมเดี๋ยวพระจะได้ รับพรจากพระสงฆ์เป็นลำดับต่อไป ใครที่ยังไม่ได้มาถวายก็เข้ามาเลยนะครับ ครั้งละ6ท่าน6รูปเมื่อมาถึงพระแล้ว ผ้าไตรวางบนพานวางแว่นฟ้า แล้วก็ยก
อยู่ record ตัวนู้นไป
นะครับสะดวก คอยแนะนำคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
เดินไปเลยค่ะเดินไป
บุญอิ่มใจอิ่มความสุข
วางแล้วก็จบขึ้นหัวถวายได้เลยค่ะ
มาร่วมทำบุญ กฐินเนี่ยถือว่าเป็นบุญใหญ่
พานถวายนะคะ
มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศล อยู่เป็นพี่เป็นน้องกันอีก มาร่วมบุญร่วมกุศลกันเฉลิมพระเกียรติของวัดโคกม่วง ให้เงิน วัดโคกม่วงไหลมาเทมาเยอะๆนะครับ สำหรับในส่วนของ ปีหน้าก็คงจะได้ หวังว่าจะได้รับความเมตตามาร่วมจอยเป็นเจ้าภาพ ผ้าไตรกฐินของวัดโคกม่วงอีกนะครับ ขอขอบคุณนะครับทางคณะของ ทางด้านแม่ครัวที่อยู่ด้านล่างที่นำอาหารข้าวหวาน มาเปิดโรงทาน มาทำทานให้แก่วัดโคกม่วงในงานกฐินต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคณะ ทุกๆคณะเลยนะครับที่ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้มาเบียดเบียนมีทาง นะครับ
ยกเลยค่ะ
เตรียมเลยนะครับเดี๋ยวท่านใดจะ อยากได้ ธงมัจฉามาธงจระเข้ นิ้วไผ่ว่าที่ถามผมไว้ เดี๋ยวท่านเตรียมเงินไว้สำหรับปลาตะเพียนตัวใหญ่
ถวายเลยค่ะประเคนเลยจ้ะ
ชุดใหญ่นั้นก็
ยกเลยยกทั้งพานค่ะ
999 บาท999 บาทมาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ต้องมีความสามัคคีเกิดขึ้น
ท่านหนึ่งค่ะรอก่อนนะคะ
คือร่วม เริ่มตั้งแต่ การจัดสถานที่ จัดศาลา
ยกเลยค่ะยกถวายเลย
การประเรียน นะครับจัดศาลาการประเรียน ก็ได้ความไตรพงศ์ คุณปีอารีรัตน์ทรัพย์ประเสริฐดีคุณป้าเดินฉายทุมไทยสงฆ์ คุณป้าแววดี คงสุนทง คุณเดือนเพ็ญโสมถลา แล้วก็คุณพิมพิชาทองคำ คุณสาวรักษ์หนูจ้อยและอีกหลายๆท่านก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันจึงเกิดความสวยงามที่นี้ และคุณ สำรวย ถวายแล้วก็เก็บออกมาถวายแล้วก็เก็บออกมา เมื่อเจ้าภาพเขาถวายแล้วก็ พอ ท่านเจ้าพระครูรับแล้วก็
นี่ด้วยไหมนี่ด้วยไหม
คณะของ คุณแม่นงพงษ์ระเบียบ แล้วเป็นเจ้าภาพ ภาค
ไม่ทิ้ง มาไม่ทิ้งมา ถวายแล้วกัน
เข้าพิธีการ
อันนี้ของโยมลอุย
พ ทธาภิเษกแล้วพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าวาดวัดโคกของเรา ได้เข้าไปทำการ มีการปลุกเสกที่ไหนท่านเขาก็ ถวายมา
ที่มาติดไว้ไม่ได้ติดเพื่อความสวยงามนะ ติดไว้เพื่อให้ญาติโยมร่วมบุญต่อบุญกันนะก็คือเงินเข้าวัดนั่นแหละ แม้กระทั่งกระเป๋าของอาตมาเนี่ย ไปงานมานะเจ้าภาพถวายวัดตะโกเนี่ย อาตมาก็เก็บไว้ เอามาประมูลในงานนี้เพื่อเอาเงินเข้าวัด แล้วเงินประมูลเมื่อกี้เท่าไหร่ แจ้งก่อนเนี่ย นับยัง ตลอดถึง บุญบารมีของหลวงพ่อที่สถิตณ วิหารของวัดโคกม่วง จงอำนวยอวยพรให้ คณะท่านเจ้าภาพทุกท่านทุกคน จงเจริญด้วยสิริสวัสดิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลด้วยสิ่งอันพึงปรารถนา และขอทุกท่านจงเจริญในร่มธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอทุกท่านจงเจริญในจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันไม่เหลือวิสัย ขอสิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ สมความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการเทอญ ขอเจริญพรลำดับต่อไปก็ขอให้คณะสัตยาญาติโยมได้พร้อมใจกันกรวดน้ำรับพรพระสงฆ์ทั้งมวลจะได้อนุโมทนาคาถาเป็นภาษาบาลีสืบต่อไป
จะไปก็ไป
ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา วิวา จันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี เทียกายุโกภวะสาภิติโย วิวาจันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทียกายุโกภวะสาภิติโย วิวาจันตุสัพพะโร โควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี เทียกายุโกภวะอภิวาทนาสีเรียสเนจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะรังกาเลตตันทิสปัญญาวทานโยเวสมาจารากาเลนะเทนังอริยโสจุโภเอสุจานิโสเวปัสสะมนาตาสวิปุระโหติทากินาเยตาตานุโมทันทิวายาวัจจังกโรติวานะเตนะทากินาโอนาเตปิปุญญาตวากิโนตัสมาทเทหะปฏิวะนะเกโตยะตะเทนะมหาปรังปุญญานิปรโรกัสมิงปฏิทาโหติปะนิตันเตภวะตุกาปมัง ปันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา เวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสทิภวันตุเต
ตั้งใจกราบพระพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ